ถ่ายวีดีโอยังไงให้หน้าใสไร้ริ้วรอยนะคะ วันนี้นะคะจะก็มีเทคนิคนะคะในการจัดไฟจัดฉากนะคะ มาฝากค่ะว่าเราอะค่ะจะจัดสิ่งเหล่านี้ค่ะยังไงคะในการที่เราจะอัดวิดีโอหรือว่าจะไลฟ์สดก็แล้วแต่ค่ะ ให้เราดูดี ให้เราแบบว่าดูหน้าใสหน้าแบบว่าไม่เห็นริ้วรอย ตีนการอยด่างดำอะไรนะคะ ซึ่งจะมีเทคนิคง่ายๆ สาม เทคนิคมาฝากนะคะ เทคนิคแรกค่ะก็คือให้เรานะคะใช้ฉากที่เป็นเป็นสีแบบมืดๆนิดนึงประมาณนี้ สีออกเทาๆนะคะ มันจะทำให้ตัวเราอะค่ะดูเด่นขึ้นมาค่ะ แบบนี้ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะใช้ฉากที่สว่าง ใช้ฉากที่เป็นแบบสีอ่อนหรือว่าสว่างๆค่ะ แสงอะมันจะดึงดูดไปที่ฉากแล้วมันทำให้เราดู drop ลงไปค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ วิธีการแรกเลยที่เราจะแนะนำก็คือให้เราลองหาฉากหลังนะคะ ที่มันเป็นสีแบบโทนๆแบบนี้ค่ะ สีเทาๆหรือว่าอาจจะเป็นสีเข้มๆน้ำเงินดำเอ่อหรือว่าเป็นสีสีแดงเข้มๆอะไรประมาณเนี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ให้มันเป็นเข้มๆไม่เอาอ่อนๆนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ เทคนิคที่สองค่ะ ก็คือว่าเราจะต้องใช้ไฟที่เพียงพอนะคะ ไฟที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันจะต้องสว่างพอค่ะ คือถ้ามืดเนี่ยจบข่าวเลยค่ะ หน้าเรามันจะมืดทันทีค่ะ ดังนั้นค่ะ ไฟคือสิ่งที่สำคัญสุดๆนะคะ ต่อการทำวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดก็แล้วแต่ค่ะ เพราะสิ่งสำคัญของการออกหน้ากล้องเลยนะคะ ที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วคือหน้าห้ามมืดค่ะ หน้าห้ามมืดค่ะ ทีนี้ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม ก็อันนี้เทคนิคสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้เราสามารถลดริ้วรอยได้ค่ะ รอยด่างดำนะคะ จะไม่เห็นค่ะ นั่นก็คือค่ะ ถ้าหากว่าไฟที่เราใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นริงไลท์หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันเป็นไฟที่มีแสงแบบสว่างจ้าๆแบบที่เราไม่สามารถที่จะมองมันได้ค่ะ ถ้าหากเรามองไปที่หลอดไฟแล้วเรารู้สึกแสบตาค่ะ ใช้ไม่ได้ค่ะ วิธีการก็คือให้คุณนะคะ เอาถุงพลาสติกที่มันเป็นสีขาวขุ่นๆน่ะ สีขาวขุ่นๆเนี่ยนึกออกไหมคะ ไม่เอาใสๆนะ ถุงพลาสติกที่มันเป็นลักษณะขาวขุ่นๆค่ะ มาคลุมไว้เลยค่ะ มาคลุมไว้ที่ไฟดวงนั้นเลยค่ะ มันจะทำให้ไฟอ่ะ มันกลายเป็นไฟที่เป็นสีออกนวลๆ นึกออกไหมคะ แล้วไฟนวลๆเนี่ยแหละ มันจะทำให้ไม่เห็นริ้วรอยค่ะ มันจะทำให้หน้าเรามันใสขึ้นค่ะ แตกต่างจากไฟที่มันจ้ามากๆอ่ะ อันนั้นน่ะมันจะยิ่งทำให้เราแบบดูแบบเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่บนใบหน้าเราเลยนะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าอยากออกหน้ากล้องแล้วสวยใสไร้ริ้วรอยนะคะ ให้เอาถุงพลาสติก สีขุ่นๆมาคลุมไว้ที่หลอดไฟค่ะ จริงๆแล้วหลอดไฟที่จอยใช้นะคะ มันจะมีอยู่สองแบบค่ะ คือ ring light บางแบบอ่ะเขาก็จะเป็นลักษณะหลอดอ่ะ คือจะเรียกไม่ถูกนะ ว่าเขาเรียกอะไรแต่ว่า คือลักษณะหลอดเขามันจะไม่จ้าอยู่แล้ว คือสีมันจะนวลอยู่แล้ว กับหลอดไฟอีกแบบหนึ่งค่ะ เขาจะเป็นไฟที่มันจ้าๆ สว่างๆ แสบตาเลยแหละ ถ้าหลอดไฟแบบนี้ค่ะ ต้องเอาถุงพลาสติกมาคลุมเอาไว้ค่ะ แล้วก็เวลาที่จอยอัดอัดคลิปแบบนี้เนอะ จะจะใช้ ring light ถึงสองอันเลยค่ะ ก็คือให้เราวางเอาไว้ในตำแหน่งที่ดูว่ามันไม่มีเงามืดอะไรทั้งสิ้นเนาะ ให้มันส่องมาที่เรา แล้วก็ไม่ให้เห็นว่ามันมีเงาอะไรต่างๆมาบัง ก็ให้เราลองจัดตำแหน่งที่มันเหมาะสมดูค่ะ แล้วถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันออกไปค่ะ เพื่อที่จะได้สวยกันทั่วหน้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจเพจจอยเอาไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆ ข้อคิดดีๆ แนวคิดดีๆ แล้วก็สาระดีๆ ที่จอยนำมามอบให้บ่อยๆ เป็นประจำเลยนะคะ เพราะว่าจะอยากให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับจอย Social Media Expert สอนสร้างสื่อโซเชียล by ครูจอยค่ะ บ๊ายบายค่ะ